สวัสดีครับ อยู่กับช่องม่อน Wy คือเก่าครับ กะมื้อนี้กะ เพิ่งว่างครับเพิ่งว่างลูกค้ามาเที่ยวหลายกะว่าอยากจะมาขอบคุณครับจากคลิปที่แล้วที่ว่าถามว่ามี เอฟ ซี มาแต่ไสเนาะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์โอ้หลายคักครับคลิปนั้น คนวิวก็ไปห้าหมื่นหกหมื่นแล้วครับ ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ มาไกลแท้วะครับ ผมก็นึกว่าจะมีแค่ที่ผมคิดปั๊บมีเบิ่งไปเบิ่งมามีบักหลายครับ จากเมืองนอกจากเยอรมันจาก สวีเดนจากพวกคนใต้ก็หลายครับ จากคลิปนั้นเพราะว่าผมถามไปคนใต้ก็หลายครับ คนทั้งสารคามก็หลายครับ เอฟ ซี ทั้งสารคามก็หลาย สารคามอุดรชัยภูมินี่หลายครับครับ ขอบคุณเด้อครับที่ให้กำลังใจหลานพ่อแลคนนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ปีใหม่นี่ก็ หลายคนสิเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ผมคิดว่าก็สิเดินเดินทางถึงบ้านแล้วเนาะครับเนาะ เดินทางถึงบ้าน เจอหน้า เดินทางถึงบ้าน หลังจากที่ว่าไปเฮ็ดงานนะครับ หลังจากที่ไปเฮ็ดงานมา เหน็ดเหนื่อยกับงานมาทั้งปีครับ ก็โอกาส ก็ กะว่าสิจวดคักๆเนาะครับเนาะโควิดก็มา ระบาดพอดีครับเนาะช่วงปีใหม่เนาะครับเนาะแต่ว่าก็เดินทางกลับบ้านได้อยู่ปกติแล้วมั้งครับ ถ้าบ่ได้อยู่จังหวัดที่เขาห้ามเนาะ ปานนี้ก็ ปานนี้ก็สิจวดกันแล้วมั้งครับปานนี้ได้ที่กันแล้วเนาะปานนี้คนที่เบิ่งคลิปผมอยู่นี่ผู้ใดเมาแล้วก็ คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับเด้ออยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาปานนี้ก็สิจวดกันแล้วครับ มี สังสรรค์กันแล้วเนาะปานนี้เนาะก็สิม่วนกันแล้วล่ะเพราะว่าเตรียมตัวที่จะว่าเข้าดาวน์มื้อนี้เนาะครับเนาะ มีเมนูเด็ดละมั้งแต่ละคนนี่เนาะฮอดบ้านก็ต้องมันมีเมนูเด็ดเด้เนาะ ยามเทศกาลจั่งซี้เนาะกินข้าวกินน้ำกันมีเมนูเด็ดแล้วปานนี้ คือสิจวดคักอยู่ดอก อย่าไปสิกินหลายเด้อครับเหล้ายาปลาปิ้งนั่นเอาพอมันได้เอาพอมันได้หามก็พอครับอย่าไปหากินหลายกินพอมันได้หาม กินแล้วอั่น เอาแบบ เอาพอได้หามก็พอครับผม โอ้ผมก็ม่วนครับมาอยู่นี่ก็มันก็เป็นที่ท่องเที่ยวครับ มันก็เหมือนการมาเที่ยวนะครับที่ในแง่นี้มันก็เหมือนการมาเที่ยวก็มีคนมาหาหลายครับ รู้สึกว่าสามสี่มื้อมานี่คนมาถ่ายรูปนำก็มีแต่เพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นมาบ้านครับบ้านเพิ่นอยู่ผ่านทางอุบล เพิ่นก็มา ก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นครับ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกอบอุ่นมาอยู่นี่มีคนมาก็จวดนำครับ บางคนก็เอาเหล้ามาฝาก เอาเป็ดมาฝาก โอ๊ยบ่สนาสิกินครับบัดนี้ กินจนบ่อยากแล้วครับซุมื้อนี้แต่กี้ก็มักจวดอยู่ <laughs> ซุมื้อนี้ก็บ่อยากแล้ว ก็เฮ็ดงานครับเราก็บ่ทันได้หยุดดอกครับเราก็ วันจันทร์มั้งครับ วันจันทร์อ้ายว่าจะหยุดให้พักผ่อนวันจันทร์ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ธรรมดาเนาะทำธุรกิจ ทำธุรกิจทำมาค้าขายเขาก็ขายของ ก็ช่วงคนหลายเนาะครับเนาะถ้าสิไปท่าขายช่วงบ่มีคนมันก็ขายบ่ได้เนาะครับเนาะก็เข้าใจอยู่ดอก มื้อแลงแต่ว่ามื้อแลงก็จวดคือเก่าล่ะครับกับ กับหมู่อ้ายเขาครับ ครับ อ้ายสาธิต ไอ้ปุ๊ ทีมงานเขานี่แหละครับผม กับซุมหมู่มาใหม่นี่แหละครับผม ก็บ่ค่อยลึงกันปานใด เพิ่งมา คนมาใหม่ก็มาหลายครับ ออกไปก็ออกไปหลายครับ โอ้ ก็คิดฮอดอยู่ครับ คิดฮอดทางชัยภูมิ ชัยภูมิฮอดทางบ้านอยู่ครับ ทางพู้นอบอุ่นเนาะครับเนาะ เวลาโดนโดนเขาเลิกงานมันก็จะ จั่งใดล่ะ ปีหนึ่งครับก็จะเจอกันเนาะครับเนาะ คนในครอบครัวก็เว้าพูดคุยกัน ในคนในหมู่บ้านมาเจอกันเนาะครับเนาะ ก็ปี ปีหนึ่งอาจจะสองเทื่อจั่งซี้มันก็ม่วนเดะนะครับเนาะ กินเหล้ากินหยังกัน สังสรรค์พูดคุยกันเนาะครับ หลังจากที่ว่าบ่ได้เจอกัน หลังจากที่บ่ได้เจอกันโดนเนาะครับเนาะ ก็สิ โอ้ บรรยากาศก็คงสิมีความสุขครับ อากาศก็หนาวหนาวพอดีครับ อากาศก็หนาวหนาวพอดี ก็ โอ้ คิดภาพแล้ว โอ้ เป็นตาม่วนครับ ดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ ดังไฟย่าง อากาศหนาวหนาวเนาะ ย่าง ย่างหมู ย่างเนื้อเนาะครับเนาะ ลาบ ก้อย พร้อมหน้าพร้อมตาหมู่พวกเรียนห้องเดียวกันจั่งซี้ครับ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ มาพ้อกันก็คือสิม่วนครับ ม่วนมีเฮ็ดผ้าป่งผ้าป่าเนาะ หมู่ก็มีส่งมาอยู่ครับ เฮ็ดผ้าป่งผ้าป่าไปโรงเรียนเนาะครับ ไปโรงเรียนเก่าเราซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ซื้อหยังไปจั่งซี้ก็ม่วนครับ มีรูปแบบมีแห่มีหยังกันมันก็ม่วนอยู่ครับ แต่บ่รู้ว่าปีนี้เขาจะเฮ็ดได้บ่นะ ผมก็บ่ บ่แน่ใจปานใดนะครับเนาะ บรรยากาศอีสานบ้านเราก็บ่ได้อยู่ไทยก็โดนแล้วครับ แต่ว่าปีนี้ก็ม่วนนะครับ มาก็มีหมู่หลายโลดครับ มาแต่กี้ผมก็อยู่นอกก็บ่ค่อยได้สัง สังสรรค์ปีใหม่ก็อยู่พู้นเนาะ มาอยู่บ้านเราก็ปีแรกครับ เป็นปีแรกยังบ่ได้อยู่โดน ก็ม่วนเลยครับ มาฮอดปีนี้ก็ม่วนเลยครับ มีหม้องสังสรรค์อย่างดีครับ มีคนพี่น้องมาหา มี เอฟ ซี มาหามาทักทายหลายครับ ก็เป็นปีที่ดีขึ้นครับ เป็นปีที่ จั่งใดล่ะ แต่ก็ ก็ดีอยู่ครับ ก็ดีดอก ก็ดีมาตลอดล่ะครับ แต่ว่ามันพลิกผันจากว่า ไปเฮ็ดสิ ไปเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีครับ ไปเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีที่ว่าแบบจะเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อน เอ้า ว่าง่ายง่ายเนาะ จะเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อนก็พลิกผันชีวิตมาเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งครับ หาเงินโดยวิธีที่สุจริตขึ้น เอ๊ย สุจริต <laughs> มันก็ดีครับ ก็มีกำลังใจให้กับคนให้กำลังใจหลายก็ดีใจครับ ขอบคุณหลายหลายเด้อครับเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ ปีใหม่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยร่ำรวย อย่าได้เจ็บอย่าได้จนครับผม เดินทางไปไสก็แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกหม้องเด้อครับเด้อ ม่อนก็บ่มีหยังมาตอบแทนหลายดอกครับผม ม่อนก็มาเว้า อวยพรปีใหม่ให้เนาะครับเนาะ โอ้ ดีใจดีใจครับ เห็นคนมาหาหลาย คนให้กำลังใจหลายอีหลีคลิปนั้นก็ ขอบคุณหลายหลายครับ ทุกคนให้ความสำคัญจากคนที่ว่า บ่รู้จักครับว่าเป็นผู้ใด เป็นไผวะ มาแต่ไสวะ ก็เข้ามาให้กำลังใจหลายครับ เข้ามาให้กำลังใจ ก็ดีใจจนจะบ่รู้ว่าสิบอกจั่งใดครับ บางคนก็มาติมาชมก็บ่ได้ว่ากันดอกครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับ บางคนก็มาติมาว่าแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ ธรรมดา สัจธรรมของมนุษย์ครับ คนเราก็มีดีมีบ่ดีแหน่ มีจุดที่บ่ดีแหน่ มันก็เรื่องปกติครับ แต่ว่า เราก็บ่ได้ไปว่าผู้ใดบ่ได้เครียดนะครับ ก็บ่ได้เครียดบ่ได้อิหยังดอก ก็ธรรมดาเฉยเฉยอยู่ครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่โลกโซเชียลครับ เราก็เลือกเบิ่งแต่สิ่งดีดี ที่คนให้กำลังใจเรา เพื่อว่าจะให้เรา ให้เรา มีแรงสู้ต่อไปในวันข้างหน้า แล้วก็ หา ไอ้อิหยังเกาะ แล้วก็เฮ็ดให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปครับ ก็ ขอบคุณเด้อครับเด้อ ขอบคุณกำลังใจที่เฮ็ดให้กำลังใจ มีเด็กน้อยน้อย คนนี้มีแรงสู้ต่อครับ ก็สิเฮ็ดให้มันดีที่สุดครับ อยู่นี่ก็ตั้งใจเฮ็ดงานเต็มที่แล้วครับ ก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่ได้หยังผมจักเที่ยดอก ก็จะเฮ็ดให้มันเต็มที่สมกับที่ทุกคนให้กำลังใจล่ะครับผม ยาเสพติดผมบอกเลยครับผมเลิกยุ่งแน่นอนครับ ถ้าผมจะเฮ็ดผมเฮ็ดแต่โดนแล้วครับ ยาเสพติดที่ว่าผมเลิกยุ่งก็ ถ้าผมจะเฮ็ดผมเฮ็ดแต่โดนแล้วได้หลายกว่าเงินเดือนอยู่นี่ประมาณสิบเท่าครับ ยี่สิบเท่าพู้นล่ะ ผมยังบ่เฮ็ดเลยครับ เพราะว่าผมคิดทบทวนแล้วครับ ผมใช้ความคิดแล้วว่า มันบ่คุ้มได้บ่คุ้มเสียดอกครับ ได้ก็ได้แป๊บเดียว บ่คุ้มกับที่เราเสียเวลาที่เราจะได้อยู่กับครอบครัวคนที่เรารักเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ ลาไปแล้วครับ เดี๋ยวก็สิไปหาข้าวหาน้ำกินซะก่อน คอแหบซั้นเดะเดี๋ยวนี้ คอแหบครับ ย่างอยู่เบิดมื้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ